พี่บัวต้องผูกขึ้นสามตัวไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังไม่นิ่งพอ ยังไม่นิ่งพอ ถ้าพลอยมาอยู่เป็นเพื่อนพอดี
อะไรครับ
อะไรครับ
ฮะ วันนี้พี่พามาทำงานนอกสถานที่ครับ
ครับ
สุดยอดไหม
สุดยอดนะครับบรรยากาศดีมากครับ
บรรยากาศดี
ครับ
เล่นเล่นน้ำไปกี่รอบแล้ว
เนี่ย นอนกลางดินกินกลางทราย
ครับ
เชื่อไหม
ไหนทราย
เนี่ยนอนกลางดิน
ไม่ตรงนี้ไม่ได้กลางตรงนี้ขอบขอบ
เออโอเคโอเค แล้วเป็นเมียพี่ต้องลำบากได้
นี่
ต้องแบบว่า ชี้นกเป็นนก ชี้กาเป็นกา แล้วช้างเมื่อไหร่ช้าง
<laughs> ญี่ปุ่น
นี่ครับ
ช้างมาทำอะไร
เล่นสู้
ฮะ
เขาโซ่ขึ้นหลังแล้ว
เอารถกันหลังแล้ว
อืม
โอ้แสดงว่าเขาเริ่มผ่อนคลายแล้ว เขาเริ่มที่จะผ่อนคลายโอ้ลืมเอา นี่ลง เขาเริ่มผ่อนคลายนะครับ มาหรือยัง อ้าว ก็นี้มานั่งรออยู่เลยฮะพอดีเห็นน้องถ่ายวีโอผมก็เลยมานอนเก๊กหล่อๆตรงนี้
ทำไมถึงนั่งไม่ได้บอกด้วย
นี่ครับต้องเนี่ยมาทำงานปกติ ถ่ายคลิปไปแล้วก็ไปตัดที่บ้านใช่ไหมแต่วันนี้คือนั่งต้องนอนเป็นเพื่อนช้างครับกลัวเขาเหงา
ถอย อย่ามา
กลัวเขา วิตกกังวลครับผมก็เลย เนี่ยนะฮะอยู่กับเขาเนี่ยแหละ พอให้เขาได้ยินเสียงเนี่ยเขาเอา อันนี้โซ่เล่นโซ่อะ อาการดีขึ้นละ ถ้าเป็นเมื่อเช้าเนี่ยจะเป็นแบบว่า จะยกคอนะฮะ หาคน หาแนวร่วม นะฮะหาเพื่อน หาต่างมากมาย ตอนนี้ไม่หาแล้ว
เหลือแต่หาเมีย
เมียกำลังมากำลังขึ้นเข็นขึ้นรถมาอยู่ครับ
พาเมียมานอนเฝ้า
เขาจะพากันมาอยู่แก๊งนั้นน่ะ
อ้วนไอ้อ้วน
วันนี้จอยเลย
อ้วนเอ้ย
เดี๋ยวกลับบ้านไปก็คงจะกินหญ้าปกติ
เอาบ่
ไปนะอย่ามา
ได้เอาขึ้นรถบ่
โมโหนาเสียย่างกลับแล้ววะ <laughs> ย่านรถ โอ้ย่างกลับมาไกลเติบเลย
บ่ปานใดดอกกลับเร็ว
ไกล
1,000 เมตร1 กิโล
2 กิโลเนาะย่างกลับเนาะ
เอ้าแต่มันก็เร็วอยู่นะอยู่ไปบ้านจินดากี่กิโล
ฮะ บ้านจินดา3 กิโล
อือฮึ
อิหยัง
ตอนนั้นแต่ว่าไปกับแม่เขา
บ่แม่น มันจิดาไกลกว่าอยู่แม่นติ
บ้านจินดาไกลกว่า ที่เขาไปอัน ที่ว่างานมีหาโมงแรงเพตุ้ยพาไปเก่าโมงเช้า
บ้านเอ้ยบ้านจินดา
ไอ้บ้านอันนี้บ้านสะเดา
<laughs>
แต่ไหนบอกเวลาไปอยู่น่ะ
เออ
งานมีหาโมงแรงเนาะ
ก็ว่าอยู่บ้านจินดาหยังคืออันนี้ไกลแท้
ไปตุ้ยไปหาโมงเช้าเนาะไป3 โมงเช้าเนาะฝากกับฟ้าวโพด พอไปฮอดแล้วมองมันมีบอกผูกสร้างอยู่ วันนั้นแหละฮะที่
ตื่นลงโม่
น้องบัวบานตื่นลงโม่วิ่งกลับบ้านก็เลยพาเอาแม่ผูกคอไป ปรากฏว่าได้ เลยครับเอาแม่ผูกไปเนี่ยไปฉลิว นะครับไปฉลิวเลย ไม่เกิดปัญหาอะไรครับ ทำงานอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ แบบ
ไม่ดีหนูเหนื่อยขาหนูปวดขา
ออฟฟิศเราเป็นกระจกนะครับนี่ออฟฟิศผมเป็นกระจกนะ
หนูปวดขา
เป็นกระจกนะฮะ ออฟฟิศผมเนี่ยสังเคราะห์แสงได้นะครับหน้าผมเนี่ยเริ่มดำแล้วนะ
อยู่จะบอกว่าอยู่ทำไมนั่งฝั่งนี้ได้
เบื่อเบื่อก็นั่งเรือเล่นครับ
เออเบื่อต้องเดินเล่นนี่
แล้วเขาก็ด่า
ให้คนด่าครับผมไอ้พวกนี้ไปเล่นเรือเขาเรือล่มครับ
เขาก็ดำน้ำ
เขาถือนากาติ๊กมายิงเอา
อุ้ยทำไมน้ำไหลแรงแท้อ้วนน้ำไหลแรงเลย ไหลแห้งกว่าเสาเออเขาปล่อยมากหรือเปล่า
น้ำไหลแห้ง ไหลแห้งไหลแห้ง
มาจากไอ้นี่ มาจากซี่
มันแรงกว่าเสาอยู่ดิ
ซี่ก็มาจาก
มันไหลเร็วไหม
ไสบ่
เฮ้ย
นะ
เอาโซ่ทูหนาของห้อยหมด
เออเป็นลายมาแล้ว
อุ้ย พังบ่
สงสัยอยากให้ออกงาน เอ้ย อยากออกงานแล้ว
เฮ้ย รถผู้ใดมา
เออ
อือร้อนเลย
เข้ามาแล้ว
บอแมนร้อน <laughs> ร้อนรถปิกอัพ
ร้อนรถหกล้อ
เสียงขึ้นรถของเราเมื่อกี้
เออร้อนรถหกล้อ
เฮ้ย หูกลางเรา หางสี่ไป
ฝึกขึ้นรถ3 วัน 4 วันติดแล้ว
เฮ้ย สิง
ไหน
คือร้อน
ถอยมาแล้ว
ร้อนเหรอสิง
ย่านพุ่นเด้ย่านพุ่นเด้
นั่นยัง
มีอะไรไม่เสก
นก
มีอะไรมา
นก
บ่
อู้เสกดูขี้ฟ้าว่ะ ดูอ่ะ
คิดว่า
โอ้พายุเข้าอีกแล้ว โอ้ my god
กลับบ้านกับบัว
กลับบ้านไม่บัว พ่อจะพาเดินกลับบ้าน
โทรถามพ่อใหญ่อันนี้ยังพ่อใหญ่เลินยัง
กำลังมา
กำลังขึ้นรถหรือว่ากำลังมา
กำลังขึ้นรถมา
แกต้องมากี่รอบ
แกต้องมา รถเดี๋ยวก็พอแล้วถ้าเอารถหกล้อคันนั้นมาด้วย ก็ขึ้น10
อืม
ล้อละ3
แกมาสองคัน
10 ล้อ3 6 ล้อ1 6 ล้อ2ก็5 ตัวพอดีเพราะว่าแก๊งเขาอ่ะมันเป็นแก๊ง4 ตัวร้อย บวกพระเอกกับไอ้พลอยไปก็เป็น5 ตัว500
หกตัว
ตัวหน่อย
เออ6 ตัวนี่หว่า ก็รถละ3รถละ3 เชือก ได้อยู่ รถละ3 เชือกน่าจะได้
ตื่นยังละ นกบ่นกดูข้างหน้าอีกา
ไหนอีกาบอก
อีกาขาว อีกาดำ
ตรงนี้นะฮะเป็นลานแจกสับปะรดนะ
อีกาดำ แต่ก่อน
ปัจจุบันนี่แหละปัจจุบันก็ใช่น้ำท่วมแล้ว
น้ำท่วมแล้วมาไม่ได้หรอก
น้ำท่วมแล้วก็มาไม่ได้แล้วนะครับ
ยังบ่ท่วม หม้องนี้
นั่นดี
หม้องหั้นหม้องนั้นบ่ได้แจกสับปะรดหม้องนี้แจกสับปะรด
ใครเขาจะมาคุณ
นั่นไงมาทางพี้ไง
ผมเป็นการ์ตูน
ก็หนังการ์ตูน
จักบาทจักบาทจักบาทสิ
ฮะ
ก็หนังการ์ตูน
จักบาท
บอกไปเรื่อยเลยบางเสียงไปหาเสียงมัน
จักบาทเสกจักบาท
เว้าเล่น เอ้ย เว้าไปเรื่อยเหมือนรถขายโอ่ง
<laughs> ไปพูดให้ชัดก่อนเถอะ
รถขายกระเทียมก็ได้ พูดไปเรื่อยมันรถขายกระเทียม แล้ววันนี้เล่นน้ำพอใจหรือยัง
โดนด่าพอใจแล้วครับ
โดนด่าแล้วก็เลยเลิกเลย
<laughs>
ไปลักไม้ไผ่กับที่ทุเรียน
บ่ได้ลากน้องมันหยิบมาก่อน
ยืมยืม
ยืมเจ้าของไม่อยู่
แต่เจ้าขอ งเขามาเห็นเขาก็บ่ได้ด่าหรอก
ยืมแบบไม่ได้บอก
แล้วทำไมเรือมันล่มได้ทำอะไร ฮะ
ลุงเลิน
ก็ ยืม ไอ้เนทกระโดดออกแล้วทีนี้
มันก็
ฮัลโหลลุง บอ โอเคโอเค
ป่าไปเลยนะนั่นเหรอ
กลับไปจากไหนโอ้
ฮะ
ข่อยกระทารถจะอยู่แม่
เป็นว่าหยัง
เพิ่นมากลับไปเพิ่นว่า ลุงเลินโทรมาเก็บมูโตกลับไปกลับจังไดข่อยถารถจะอยู่แม่
<laughs>
บ่ได้กระตุ้นเว้ย
เอามาปล่อยเอามาปล่อยแบบปลา
เจ้าเอาข่อยมาปล่อยแล้วเจ้าต้องมาหับข่อยกลับคืน
อย่า
ข่อยบ่ยอม
จะมาปล่อยปลา
แม่นผู้ใดบอกจะเอารถ10 ล้อ
<laughs> กลับบ้านไป
ในเมื่อมาปล่อยผมแล้วนะครับก็ต้องรับผมกลับบ้านด้วยนะครับฝากบอกตาเลิน
เมื่อเราเอาทุกคนมาปล่อยแล้ว
ดูอะนะครับผมไอ้พลอยทองเล่นน้ำจนเบื่อแล้วไอ้บัวบานไม่เล่นเลย ไอ้บัวบานนี่
ประมาณ ไปก็ไปพู้นแล้วพู้น
ไหน
ถ้าปล่อยลงนี่ก็ไปแล้ว
ตายสร้างถิ่นไปเลย ห่างตัวหน่อยอยู่แต่ว่าน้ำแรงเนี่ยมันมีช้างที่ว่ายน้ำได้นะครับ อยู่งานแข่งเรือเขาจะโชว์ช้างว่ายน้ำ คือถ้าลงตรงนี้ใช่ไหม ลงตรงนี้
ไปมุด
ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้นะฮะลงตรงนี้จะไปขึ้นอยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าน้ำมันไหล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 มานะครับแต่ว่าขึ้นได้แต่ว่าช้างขึ้นได้
ฝั่งนั้น
ช้างว่ายน้ำนะครับมีทุกปี งานแข่งเรือนะฮะ ก็เริ่มขึ้นแล้วที่อำเภอสตึก ก็เชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทั้งในพื้นที่และนอกพื้นที่มาเที่ยวงานแข่งเรือนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาแวะซื้ออาหารน้องบัวบานด้วยนะฮะติดจากตลาดเลยก็ได้ เอาไปไหนแล้วเนี่ย ฮะไปไหนกันแล้ว
ไปเอาบักนัดบ่
โอ้ปวดหลัง
เอามาอยู่บ้องนัด
หลังรถกระบะมีอยู่เด็
อ๋อเอาขึ้นรถกลับบ้าน
จะได้เนาะ
จะได้
อย่าถอดเที่ยวบัวบานขึ้นรถซาเล้ง
ฮะ
ฮะ
เอาบัวบานขึ้นรถซาเล้ง
ลงรถซาเล้งเหรอ
เออลองเบิ่งเบิ่ง
ลองบึง
ลองเบิ่งบานขึ้นไหม ขับเองไหม
<laughs> แน่มึงแน่เนี่ยให้ฟรีเด้อเอาทางขึ้นรถอันนี้ซาเล้ง ตัวน้อย
ไอ้ปวดหลังปวดท้อง
ฝากหน่อยครับ
เสร็จยัง ทำไมก็ต้องกลัวห่าง ฮะหนากระดำไหม
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
ตื่นเสียงรถ น้ำแรงรถไหล
ฝากหน่อยครับ
อะไรนะ
ฝากหน่อย
ฝากหน่อย
ก็อย่าลืมมาติดตามนะช่องเสอิลินะฮะ
ครับ
ลูกกระจอกของผมเองนะ
นี่คือคลิปผมใช่ไหม
ลูกพี่หน้าไหมหรือเปล่านี่จมูกแดง
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบแดงหมดแล้ว